กว่านะ
วานอน
นี่อำเภอวานอนนะพี่น้องนะ
นี่ใน เอฟ ซี วานอนแวบเดียวเลย
เดี๋ยวไปนี่ครับสี่แยกโรงพยาบาลวานอน
เป็นไง มาถึงวานอนแล้วทางที่คุ้นเคยแล้ว
มันไม่คุ้นเลยนะ
นี่ทางนั้นทางนี้เราเคยไปงานกฐินอยู่นะ
เหรอ
ทางนี้ใช่
จักแล้ว
ตอนนั้น
เอา
จำไม่ได้บอกเธอเราไปงานกฐินนะ
ตรงตรงไปก็เป็นทางกฐิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเขาก่อน
ใช่
ว่า
คือว่าเอาแม่งอันนี้ที่เขาส่งมาเฮ้อนะมันอยู่ใส
อืม
อ้าวมูโตเฮ็ดแบบนี้บ่ได้ได้นี่
ได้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 
เอาพิกัดมาพิกัดมา
เอาไปเอาไปตัดผมก่อน
เออ
ฮะสรุปไปตัดผมก่อนเหรอ
อืม
เอาไปตัดผมก่อน
มาเบิ่งจี พี เอส ก่อนว่ามันอยู่ไส
อื
อืม
ม
เบิ้งค่ะแม่
เบิ่งให้แม่
บัดนี้นี่
เบื้องเนาะ
เบิ่ง
เบื้องเนาะ
เบิ่ง
เมื่อกี้นี่คือว่าหายเสื้อหายเสื้อเจออด
ตอนนี้เราจะกำลังตามหาร้านที่เราจะไปอยู่เนาะ
มันก็บ่หายากนี่ล่ะ
มันต้องมันต้องเสื้อเฮาแล้วเฮ้ยถ้าบ่
เบิ่งป้ายเบิ่งป้ายว่าคูโบต้ากันจังร้านนั่นล่ะ
อ้าวสรุปแล้วไปคูโบต้า
เป็นบ้าบอกว่าจะไปซื้อเหล็ก
เอา โอ้โหเนาะ
อ๋อ
ไม่
สรุปจะไปร้านคูโบต้าบ่เดี๋ยวนี้
อ้าว
เอา
ทำไมเผยแบบนี้
เนาะ
ว่ามาต่อยจะบอกว่าคูโบต้าก็เหล็กเหรอ
อืม
โอ้ลืมลืมเลยืลืม
อ
เจ้า
มเจ้าทำไมเป็นคนแบบนี้
เออโกหก
อืม โอ้เนาะ
สิมาเบิ่งอีหยังคูโบต้าอยู่หอด
เนี่ยมื้อมื้อนั้นเฮาเฮาเลี้ยวเข้านี่นะ
ตัวเลี้ยวไปเห็นยัง
เฮานึกว่าทางเลี้ยวเข้าไปนี่นะมื้อนั้น
จนไปหอดผู้
อืม
เอารถไหนเพิ่นบ่มาจักเทื่อว่ะ
เฮาว่ามันเบิ่งบ่ได้นี่เฮาว่านี่ต้องให้เขาส่งมาใหม่นี่
มันหมดอายุว่ะ
อืม
หมดอายุ
มันเบิดอายุได้แม่งอันนี้ได้
อืม
แม่น
เออ
ส่งมาใหม่
อยู่ไสนายฮู้แล้วบ่มันเบิดอายุมันเบิ่งบ่ได้ดอกโทรไปหาเขาโลด
เพราะว่าครั้งก่อนที่หลงบ้านไปหลงทางไปบ้านเจ้าปอนมันหมดอายุมันขึ้นให้เราน่ะ
อืม
ที่เจ้าก้าวส่งไปให้ตอนนั้นน่ะ
ไปตอนแรกก็ไปฮอดผู้
มันหมดอายุ
ไปบ้านโกโกล่าเขาไปบ้านโกโกไล่น่ะ
แค้มผีภาษาคุณติ
เข้าข้างวัดไปไปแล้วโอ้ย
อืม
เอาอันล้านอันน่ะขึ้นนานลากแท้พวกมาต่อยน่ะน่ะน่ะ
เดี๋ยวเฮ็ดให้
ซื้อเล็กเมื่อเฮ็ดแบบนี้เนาะ
เอ้ย
จุดหอชมจันทร์น่ะนะแม่พ่อ
แม่นแล้ว
นี่เด้อเปิด จี พี เอส ร้านเล็กล่ะ
เออเปิดโลด
อีกสิบสองนาทีก็ถึง
เอาขึ้นมาข้างนี่
ตอนนี้เราก็ตาม
จี พี เอส
สิริเหมือนเดิมนะ
สิริเหมือนเดิมคือเก่า
อีกประมาณสักอ่าหนึ่งชั่วโมงเนาะ
เออไม่ใช่
เราไปวานอน เอฟ ซี เราจำทางไปไม่ได้แล้วเนาะเราก็เลยจำเป็นต้องตามสิรินะ
ออกออกจากบ้านตั้งแต่แปดโมง
นะ
ตอนนี้สิบโมงกว่าเป็นไดแจ๋วบ่
แจ๋ว
แล้ว
แจ๋วบ่ไหน
บ่เชื่อเฮา
แจ๋วแจ๋วแจ๋วมันต้องแบบนี้
ขับรถชั่วโมงกว่า
เดินทาง
นั่งนั่งรถมาเจ้าออดก็บอกเห็นบ่บ่เสือเฮาบ่เสือเฮา
อืม
เห็นบ่ออดว่าตลอด
ถ้าไป
จะพาไปทางใดอยู่ในโคก
เวลา อืมว่าสิพาไปหาเห็ดก็คือบ่จอดเนาะ
เออเขาได้เฮ็ดหลายเด้อเฮ็ดออก
เอา เห็ดหยังบัดนี้
เฮ็ดคอน
เห็ดขอน
นี่ใน เอฟ ซี เดินทางไปวานอนนะท่านผู้ชม
เฮ็ดบด
เนาะก็ เราก็ไม่ได้มานานแล้วเนาะ
แทบจะจำไม่ได้
ใช่ช่างพงก็จะไป ตรงนั้นเนาะ ตรงที่ช่างพงเคยไป
ตรงไหน ไม่ไป
ร้านตัดผม
ร้านตัดผม
โอ้ยผู้ชายได้อันนั้นน่ะ
เออ
ไม่ใช่ผู้หญิงไหน
ช่างพงก็จะไปร้านตัดผม
เฮ้ยมักอูบมักอื้อเป็นตาแซ่แต่อ้อน
เออเดี๋ยวก็มาซื้อเอาเมื่อทางนี้แหละเมื่อก็ได้
อืม
ก็ลัดออกนั่นแล้วก็ฮอดแหละ
เหมือนจะถึงแล้วนะ
นะคะพี่น้องเราก็จะไปซื้อเหล็กนะ
อืม
เพื่อที่จะไปทำหอนะพี่น้องนะ
หอรักเหรอ
หอสูงไม่ใช่ประมาณสักสามชั้นโอ้โอเวอร์เถอะวะ
อืม
อย่าเว้านะว่ามันเป็นไปบ่ได้หลาย
ว่าที่เจ้าอยากไปสู่คูโบต้าเด้สะ
เขาก็บอกซื้อๆแค่คิด
วันนี้เผยเนาะช่างพง สรุปช่างพงจะไปดูรถไถใช่ไหม
ใช่
วันนี้นะที่เราไปกันเนี่ย
ใช่ ใช่
สิไปเบิ้งรถไถหรือไปเบิ้งเหล็ก
ไปเบิ่งเหล็กแล้วก็ไปเบิ่งรถไถ
เห็น เอฟ ซี หลายๆท่านคอมเมนต์มาอยู่ว่าอยากจะ ขอเบอร์โทรเนาะ
อืม
อยากได้เบอร์โทรร้านเหล็กที่เราจะไปซื้อ
ร้านเหล็ก
บ่นึกว่า
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงร้านเดี๋ยวค่อยถ่ายเบอร์โทรให้เนาะ
เราก็ขออนุญาตเขาเนาะขออนุญาตเขาทำคลิปนะ
ถ้าเป็นไปได้เรา เอ่อเราไปถึงร้านเราขอเปอร์เซ็นต์กับเขาไหม <laughs> ถ้าเกิดมี
<laughs>
เอฟ ซี สั่งเหล็กผ่านในนามของเราเนี่ย
อ่า
แบ่งเปอร์เซ็นต์ทำบุญกับเราดีไหม
ดี
เนาะ เออเป็นไปได้เนาะ
เออเอามาเข้าโครงการของเราเนาะ
ใช่พี่ถ้าผมโปรโมทร้านช่วย อ่าทุกๆหนึ่งตันถ้าเขาเขาสั่งมาผ่านช่องอ่าผ่าน
ทุกๆหนึ่งกิโลเลยดีกว่า
ผ่านสีสหายเนี่ยพี่มีเปอร์เซ็นต์ให้ไหม <laughs> เพราะผมจะเอาเงินไปทำโครงการช่วยเหลือมอบโอกาสเนาะ
อืม ผู้ไม่มีโอกาสอืม
มันเป็นไปได้อยู่เลยเนาะ
ได้ได้
เออเดี๋ยวเราไปคุยกับทางร้านเขา
หน่าสนเนาะ
อืมแจ๋ว
แจ้วแจ้วพี่น้อง
น่าสนน่าสน
เขาก็สิให้สิเจ้าแล้ว
บ่ให้
เขามีเซลล์ขายของอยู่แล้วเขากินเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเราจะไป อ่าค่อยถ่ายเบอร์โทรให้ดูเนาะเผื่อ
อืม
ท่านไหนจะสนใจสั่ง
นะคะก็รอไปดูในคลิปต่อไปนะคะว่า
นะครับ เออรอดูรอดู
เบอร์โทรแล้วก็ที่ตั้งเนาะเฮ้ย
เออ ตอนนี้เราก็ตาม
ตรงไหนนะคะ น้องซีรี
เอาน้องซิริอยู่ นี่ เอฟ ซี ตามน้อง
นี่แล้วไม่หลงแล้วนะพี่น้องนะ
อืม
ความจำฟื้นขึ้นมาทันทีนะ เหมือนเอาไอซัมเมอร์ใช่ไหมเขาเรียกนะ
อืม
อืม
อืมเหมือนหยุดซัมเมอร์
อีก
อืม
แปดนาทีก็จะถึงแล้วไม่ใช่เหรอนี่ร้านเหล็ก
เหมือนจะถึงแล้วนะ เอฟ ซี
ไม่ใช่
เหมือนแล้วเหรอ
ไม่ไม่
เหมือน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 จะแล้วล่ะ
มันอยู่ไกล
เออไก่อยู่เด้ตั้งแปด
ก็เลยเลยว่านอนไปพุ่น
ตั้งแปดนาทีคน
เลยว่านอนไปทางจำปาดง
ฮะ
บ่แมนดอกเลย
อีหลีเบิ่งเส้นทางก็รู้จักแล้ว
ไปทางจำปาดงด้วยเหรอ
ไปไปเห็นอย่างทั้งจำปาดง เฮ้ย
นี่เมืองเมืองมึง จี พี เอส
ฮะ จี พี เอส พาไปจำปาดงเหรอ
ใช่
ใกล้ๆนี่แหละเดี๋ยวก็ฮอดแล้วนี่
อ้าวงานเข้าเสียแล้วนะ เอฟ ซี
อืม
โอ้โหโอ้โหโอ้
อ้าวไปจำปาดงจริงๆนี่หว่า
เอ้ยเสื้อเฮานี่
ติดกับถนนใหญ่บ่ฮอดจำปาดง
เสื้อเฮานี่
อย่าบอกได้ออกไปห้วยน้ำเที่ยงพุ่นน่ะ
อ้าว
บ่บ่
อย่าบอกนะว่าไปจำปาดงอีหลี
อืม
งานเฮา
บ่ฮอดดอกนี่เลยปั๊มออกไปนิดนึง
ถ้าเกิดเราไปจำปาดงก็ไปได้นี่ไม่เป็นไม่เป็นไรนี่เนาะ
ไม่ไผสีมาจับเดี๋ยวนี้
ไปได้นี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
อืม
เดี๋ยวก็ตีไฟเลี้ยวนี่เลี้ยวขวา
เขาบ่ได้ย่านไผจับได้เฮา
เราก็ไปกับถนนนี่แหละ
เลี้ยวขวา
นี่ใน เอฟ ซี ก็
ถนนเลยไผแล่นก็ได้เนาะ
เออมันไปทางโน้นจริงๆด้วยเฮ้ย
อืม
เสื้อรถน
อ่ะปั๊มน้ำมัน
เออ
ะ
กทบ
เสื้อรถนะ เสื้อเฮานี่นะ
เออมันใกล้กับศูนย์
เสื้อเฮานี่นะ
คูโบต้าที่โตสิไปเบิ่งรถน่ะล่ะ
แมนอยู่ใกล้ติดกันเลย
เออ อยู่ตรงข้าม
อืม
โอ้
เหรอ
อืม
แจ๋ว
อ่าเจ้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 าทีเดียวสองสองก๊อกเลย
อืมแจ๋วเลย
อืม
สองก๊อกเลย
โอ้เจ้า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 
ชุดแจ๋ว
ล่าสุดนะ เอฟ ซี เรากำลังมุ่งตรงไปจำปาดง <laughs> นะ อ่ะเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะ พวกเราก็จะค่อยๆไปนะ เอฟ ซี นะครับ
อืมมัน
นั่น
นะ
มันเบาแล้วพี่น้อง
นี่เด้
มันเบาแล้ว
ผมบอกแล้ว
เลี้ยวขวาป้ายแดงนี่
หากระเบ้าบ่สิริ
มันบ่ได้เป็นกึก
โอ
เออ
เด้
้สิรินี่เนาะหากระเบ้าเนาะเจ้าเนาะ
อ่า
จ้า
ทางทาง
น่าเห็นบ่ถ้าไปจะประดงบ่นี่เจ้าว่า
อ่า
ทางคุ้นเคย
เอ้ย
เอาเนาะพี่น้องไปลุ้นกันในคลิปหน้านะคะ พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ทางคุ้นเคยที่มาบ่อยๆนะ
นี่แหละนี่จักหน่อยก็ฮอดแล้วนี่
โอเคครับผมก็ ฝากคลิปไว้เท่านี้ใน
นี่
เอฟ ซีสวัสดีครับผม
เลยปั๊มนี่